นอกจากนี้ก็ยังมีการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ที่บ่งชี้ว่าพระวิหารแห่งนี้สามารถเลียนเสียงนกเควสซอได้ เมื่อมีการทดลองให้ปรบมือหน้าบันไดพีระมิดทางทิศเหนือและทิศตะวันตก เสียงปรบมือก็จะกระจายไปกระทบกับโครงสร้างหิน และช่องแคบต่างๆของพระวิหาร จนทำให้เกิดเสียงสะท้อนกลับออกมา ฟังดูเหมือนกับเสียงร้องของนกเควสซอ
Sound comes back.
โดยนักวิจัยได้กล่าวว่า ปรากฏการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่มันเกิดจากสติปัญญาระดับสูงของผู้สร้างพีระมิดแห่งนี้ พีระมิดคูคาลแคนถูกขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด